มีคน inbox มาถามครูเยอะมากเรื่องของหนึ่งการกราบสามีว่าเขากราบไม่ได้เพราะหนึ่งสามีไม่ทำอะไรเลยกินเหล้าคบเพื่อนฝูง เที่ยวเตะติดผู้หญิงอีกอันนึงก็สามีแบบดุมากชอบด่าชอบบ่นโวยวายด่าว่ามึงไร้สาระพวกมึงนี่บ้าประสาทกันหมดแล้วอย่างนี้เลยนะทุกคนมนุษย์เราเกิดมาไม่มีวันเหมือนกัน คุณจะอยากได้สามีแบบใครคุณไม่มีวันได้หรอก เพราะบุญกรรมที่เราทำมา สิ่งที่มาอยู่กับเราไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาทุกอย่างทุกคนมาจากบุญจากเวรจากกรรมที่เราแต่งทำมาตั้งแต่ทุกภพทุกชาติการกราบสามีใครที่ไม่มีสามีฟังไว้นะคะคุณก็กราบพ่อกราบแม่เพราะพ่อแม่เราต้องกราบอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะเวลากราบทุกคนบางคนนึกภาพไม่ออก กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะเวลาเราจะนอนกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลังจากนั้นก็บิดามารดาครูบาอาจารย์สามีนะคะแล้วก็กราบธุรกิจที่เราทำสินค้าที่เรามีแล้วก็กราบสรรพสิ่งคนสัตว์สิ่งของ ที่มีพระคุณกับเรานี่คือกราบที่ครูกราบไม่เคยหยุดกราบกราบชานพเก้ากราบสินค้ากราบบริษัทครูมี3บริษัทนะคะครูก็กราบทุกบริษัทเลยนะคะทีนี้ อย่างที่บอกค่ะว่าการกราบสามีบางคนบอกครูว่ากราบแล้วสามีถีบกราบแล้วสามีด่าการที่คุณกราบเขาถ้าเกิดว่ามันเกิดช่องว่างกันมากกราบไม่ได้คุณไปกราบที่หมอนแล้วระลึกถึงหน้าเขาหลายคนสงสัยครูช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่ากราบหัวนี่กราบทำไมไม่กราบได้ไหมมันเป็นน้องหนูอีกแล้วมันก็แย่มากมันทำพฤติกรรมที่แย่สุดๆคือกราบไม่ลงอ่ะครูกราบไม่ลงอย่างเงี้ยค่ะถึงขั้นนี้เลยนะคะคุณมาฟังนะว่าเรากราบเขาที่ตรงไหน นะคะสำหรับคนใหม่ด้วยนะจะได้หายแอนตี้นะคะ กราบแรกทุกคนกราบแรกคือกราบขอบคุณ มีเรื่องให้ขอบคุณด้วยเหรอทุกคนฟังครูให้ดี เราขอบคุณเขาเรื่องอะไร เขาอาจจะมีลูกให้เรา เราอาจจะมีลูกด้วยกันเราจึงต้องขอบคุณเขาที่ให้สิ่งวิเศษกับเรา สองเรากราบความดีมนุษย์เราอยู่ด้วยกันไม่มีความดีเลยเป็นไปไม่ได้ ทุกคนงั้นแสดงว่าคุณตกนรกทั้งเป็นแล้วตั้งแต่เริ่มแรกมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ หรือนะคะคุณกราบที่เขาอะ อย่างน้อยๆคุณไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายคุณไม่ต้องโสดคุณก็ยังมีคู่ชีวิตที่ยังพอได้พูดคุยกันบ้างให้คุณหายเครียดหรืออะไรมันต้องมีบ้างแหละทุกคนที่เราต้องขอบคุณเขา ไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคนแต่ถ้าทำแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนเหมือนกับคุณได้ขึ้นสวรรค์เลยนะคะเพราะเขาจะเปลี่ยนอัตโนมัติไม่ต้องไปคาดหวังนะเดี๋ยวเปลี่ยนเองหลังจากที่กราบครั้งแรกเรากราบขอบคุณกราบครั้งที่สองคืออะไรกราบขอโทษทุกคนกราบขอโทษ ไม่รู้หรอกเราอาจจะคิดไม่ดีกับเขาเนี่ยเหมือนเมื่อกี้อ่ะมึงไม่ขี้เกียจอย่างนี้วะ มึงจะช่วยกูบ้างได้ไหมเนี่ยหรืออะไรก็ตามที่เราคิดอ่ะที่เราคิดไม่ดีหรือว่าแม่งออกไปรถชนซะหรืออะไรแบบนี้บางทีมันโมโหไงมันมีสาปแช่งมันมีนู่นนี่นั่นแหละค่ะกราบขอโทษให้หมดอย่าได้มีติดในใจกราบขอโทษเลยทุกคน กราบขอโทษเขาเลยนะคะที่เราทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนารู้เท่าถึงการรู้เท่าไม่ถึงการที่ไปสาปแช่งหรือไปว่าเขาที่ไปโมโหเขาทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กราบขอโทษอันที่สอง พออันที่สามกราบอโหสิกรรมอันนี้สำคัญมาก ทุกคนฟังนะอันนี้สำคัญที่สุด กราบที่สามสำคัญที่สุดเพราะอะไร การอโหสิกรรมจะเป็นการตัดรอนบุญกรรมชาตินี้เลย นะคะอโหสิกรรมซึ่งกันและกันต้องกราบค่ะทุกคน พอเราขออโหสิกรรมปุ๊บทุกคน ขอบคุณขอโทษอโหสิกรรมตรงอโหสิกรรมนี่สำคัญมาก คุณฟังนะเมื่อคุณขออโหสิกรรมเขาตลอดเวลาอโหสิกรรมซึ่งกันและกันอย่าลืมพูดคำนี้นะขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทุกคนที่ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันเมื่อไหร่เมื่อเวลา เวรกรรมมันหมดอ่ะทุกคนสามีคุณจะเปลี่ยนเป็นเทพบุตรเลยจากไม่เคยให้เงินจากดูถูกคุณเขาจะมายกย่องคุณจากไม่เคยให้เงินเขาจะให้เงินคุณจากคนที่แบบ สูบบุหรี่กินเหล้าจัดๆก็กลายเป็นเริ่มลดลงเริ่มลดลงเริ่มลดลงเพื่อครอบครัวจากที่ไปเที่ยวผู้หญิงก็จะเบื่อผู้หญิงไปเลยจากที่แบบเฮ้ยพูดจากับคุณไม่ดีเขาจะเริ่มเปลี่ยนคำพูดอัตโนมัติ คุณไม่ต้องเชื่อครูนะคะทุกคน ที่ครูพูดได้เพราะมันคือประสบการณ์ตรงๆในชีวิตของครูเองนะคะแล้วครูก็ไม่ได้ได้วิชานี้มาจากการนั่งยานหรือมีฌานแต่ครูได้มาจากครูบาอาจารย์แล้วครูมาทำทุกคนใครที่ยังมีอีโก้อยู่กราบสามีไม่ได้ครูคะแยกกันอยู่กับสามีสามีอยู่ต่างประเทศหรือสามีอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยกราบหมอนค่ะแล้วเวลากราบให้นึกถึงหน้าเขาระลึกถึงเขานะคะกราบขอโทษกราบขอบคุณขอโทษกราบอโหสิกรรมแล้วนึกถึงหน้าเขาเราส่งบุญให้เขาแบบนี้เรื่อยๆหน้าที่การงานธุรกิจเขาจะเฟื่องฟู